ราศีธนูเป็นช่วงเวลาที่จะต้องจัดสรรเวลา และก็วางแผนเรื่องการเงินให้รอบคอบครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ ชาวราศีธนูครับช่วงนี้นะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ ต้องจัดสรรเวลานะครับ และก็จัดการเรื่องการเงินอย่างรอบคอบนะครับ เพราะว่าในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยจะมีความวุ่นวายนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มีความท้าทายนะครับ เข้ามาให้เราต้อง ได้เผชิญนะครับนะ แต่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ก็หากผ่านช่วงต้นสัปดาห์ไปกลางสัปดาห์แล้วก็ปลายสัปดาห์ก็จะมีความสำเร็จที่รออยู่นั่นเองนะครับ มาดูเรื่องการงานนะครับ ท่านใดที่กำลังทำงาน แล้วก็ต้องมีการเจรจาสื่อสารต่อรองนะครับ ก็จะได้รับความสำเร็จนะฮะจะได้รับการชื่นชม จะได้รับการยอมรับนะฮะ ในเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นผู้นำนะครับนะ จะได้รับ ผลสำเร็จนะครับที่โดดเด่นนะครับ และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้อีกด้วยนะครับนะ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ควรระมัดระวังนะครับในเรื่องของการใช้คำพูดนะครับ เพราะว่าอาจจะนำพามาซึ่งปัญหาได้นะครับนะ การเงินนะครับในช่วงนี้นะฮะ ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับมีเกณฑ์รายได้ที่จะเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิดนะฮะ หรือได้รับข้อเสนอแนะนะหรือการ ได้รับโปรเจกต์โครงการงานใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสทางด้านธุรกิจนะครับ มีโอกาสที่จะรับโชคลาภอย่างต่อเนื่องนะครับนะ <coughs> ก็ ซึ่งจะช่วยให้เรื่องของหนี้สินเนี่ยคลี่คลายลงไปได้นะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ความสัมพันธ์จะดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขนะฮะ ส่วนคนโสดนะครับ หากเผชิญกับความ ที่ ไม่ชัดเจนนะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของชีวิตคู่เนี่ยนะครับสำหรับคนโสดนะฮะ การที่จะให้เราให้เวลาและเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันนี่นะครับ ก็จะทำให้อีกฝ่ายมองเห็นถึง ความสำคัญนะครับ หรือมองเห็นความชัดเจนนะครับนะมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ให้เรา คอยดูอย่างห่างๆและเงียบๆไปในช่วงนี้นะครับ ก็จะนำพาความสัมพันธ์นั้นกลับคืนมาได้นะครับนะ ส่วนสุขภาพในช่วงนี้นะ โดยรวมแล้วสุขภาพแข็งแรงดีครับนะ หากรู้สึกเหนื่อยล้านะครับ จากการเดินทางหรือจากการทำงาน การทำภารกิจต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพื่อจะเติมพลังชีวิตนะฮะนะครับ คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับช่วงต้นสัปดาห์อาจจะต้องได้เดินทางไกลหรือ ใกล้นะครับ มีทั้งสองแบบนะ แล้วแต่ท่านใดจะ มีพื้นดวงแบบไหนนะครับ แต่ว่านะฮะทั้งคู่เนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่เหน็ดเหนื่อยนะ แต่จะสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆนะครับเป็นเขาเรียกว่า ได้พบปะเจอ connection อะไรต่างๆคน คู่ค้านะครับหรือผู้ที่จะสามารถเขาเรียกว่า มีผล ประโยชน์ร่วมกับเราได้นั่นเองนะครับในการเดินทางนะครับช่วงปลายสัปดาห์มีเกณฑ์ที่จะได้ของชิ้นใหญ่ด้วยนะครับนะก็จะมีความสุขสบายใจนะครับนะ ฮะ สัปดาห์นี้ให้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางนะครับ ในเรื่องของการ ควบคุมชีวิตทุกอย่างเลยนะครับ แล้วสิ่งต่างๆมันก็จะเริ่มคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะครับนะก็คืออย่าไปกดดันนะครับอย่าไปกดดันตัวเองให้ปล่อยวางนะครับนะให้มีสมาธินะครับนะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปแล้วมันก็จะคลี่คลายมันก็จะเดินหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาได้เองไม่ต้องไปกังวลมากจนเกินไปนั่นเองนะครับนะฮะเรามาดูคำแนะนำในการไหว้พระสวดมนต์นะครับ สัปดาห์นี้ควรที่จะไหว้พระพุทธชินสีนะครับนะเพื่อ เสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับนะเลขมงคลครับคือ379 1221เลขที่ควรเลี่ยงช่วงนี้คือ14นะครับ สีมงคลนะครับคือกรมท่านะครับ สีม่วงแดงนะครับสีฟ้าอ่อนสีที่ควรเลี่ยงๆในช่วงนี้คือสีดำนะครับ วันมงคลนะครับก็มีวันอังคารวันพฤหัสวันจันทร์นะครับ นะฮะ ก็ นี่คือสรุปดวงทั้งหมดของชาวราศีตุลนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ มีแต่ความสำเร็จความเจริญนะครับนะ ก็มีพลังชีวิตนะครับมีพลังในการใช้ชีวิตมีพลังงานบวกนะครับนะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่มองหาวัตถุมงคลอยู่นะครับทางเรามี กำไลเหนือดวงกำไลรวยล้านล้านหลวงปู่ศิลานะครับนะ ก็สามารถที่จะไปกดในตะกร้าได้เลยนะครับนะ แล้วก็ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการนะครับเราก็มีสินค้านะครับ แบรนด์วีต้านะครับท่านใดที่มีอาการแพ้แสงนะครับนะฮะปวดตาใช้มือถือเยอะนะครับใช้จอคอมพิวเตอร์เยอะเนี่ยนะครับก็ต้องถนอมสายตาด้วยนะครับแบรนด์วีต้ามีเบอร์รี่สกัดเข้มข้นนะมีวิตามิน A สูงนะครับนะฮะ แล้วก็มีวิตามิน E ก็ช่วยในเรื่องสายตาวิตามิน A ก็ช่วยในเรื่องสายตานะครับแล้วก็มีตัว zinc ช่วยในเรื่องของระบบ ภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็มีตัวแอนโทไซยานินนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระหรือการต้านการอักเสบนะครับก็จะช่วยให้ตาท่าน ช่วยเสริมการมองเห็นให้สายตาที่เราใช้สายตาเยอะนะครับนะ มีอาการแพ้แสงนะครับปวดตาต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็มีตัวกาแฟคอลลาเจนนะครับนะกาแฟคอลลาเจนเนเจอร์กิฟต์นะครับ ผู้ชายทานได้ ผู้หญิงก็ทานได้นะครับนะก็เสริม คอลลาเจนนะครับทานกาแฟด้วยได้คอลลาเจนด้วยนะครับเสริมคอลลาเจนให้กับผิวร่างกายนะครับนะให้เรามีดูมีออร่านะครับนะ ออกไปพบปะผู้คนนะครับนะก็เป็นที่ดึงดูดสายตานะครับไปติดต่อเจรจางานนะครับนะก็หรือทำมาค้าขายนะครับถ้าผิวพรรณเรามีออร่าแล้วเนี่ยยังไงลูกค้าหรือคู่ค้านะครับก็สนใจใน ตัวเรานะครับร้านค้าเราเป็นพิเศษนั่นเองนะครับนะผมเองก็ทานครับนะทั้งแบรนด์วีต้าทั้งกาแฟคอลลาเจนเนเจอร์กิฟต์เนี่ยนะฮะก็ทานอยู่เป็นประจำนะครับอ๋อแล้วมีอีกตัวหนึ่งครับคือ ตัว ชาเขียวยาเมะจากประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับคอชาเขียวนะชาเขียวนี่ดีอย่างไรชาเขียวมีสารคาเทชินครับนะช่วยในเรื่องของไขมันในร่างกายนะฮะนะไขมันใน ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะดึงออกด้วย สารคาเทชินนะครับนะแล้วก็ รสชาติกลมกล่อมอูมามิครับนะทานง่ายนะละลายน้ำง่ายเพราะว่าเป็นชาเขียวเกรดพรีเมียมนะครับเป็นเกรดพิธีการครับก็ผมเองก็ทานอยู่นะครับนะแล้วก็ มีสารต้านการอักเสบด้วยเช่นกันมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยเช่นกันในชาเขียวครับนะ สินค้าเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศครับนะใครที่มองหาเครื่องปรับอากาศนะครับ ที่มีคุณภาพนะครับที่มีคุณภาพสูงนะฮะ นะครับมีนวัตกรรมรักโลกประหยัดไฟนะครับได้เบอร์ 5 ได้มาตรฐานมอก.นะครับ เป็นแอร์ที่มีคุณภาพนะฮะนะครับ ก็ราคาย่อมเยาครับราคาสบายกระเป๋านะครับนะ ก็เป็นแอร์ที่อยากจะแนะนำนะครับนะ ก็สามารถที่จะ เป็นยี่ห้อ Haier และก็ Hisense นะครับนะก็สามารถที่จะไปกดในตะกร้าหรือลิงก์ใต้คลิปต่างๆได้เลยนะครับนะช่วงนี้ มีโปรโมชั่นนะครับมีราคาพิเศษต่างๆเนี่ยต้องรีบกดนะครับนะครับ เพื่อที่จะให้ทันกับตัวโปรโมชั่นต่างๆนะครับนะยังไงแล้วขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วก็มีพลังชีวิตนะครับพลังที่จะขับเคลื่อนชีวิตขับเคลื่อน เศรษฐกิจนะครับของประเทศชาติกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ